หนาวมากครับ ฝากกดติดตามช่องทาง TikTok ขนาดชัยรัตน์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพรรคประชาชนมาแล้วครับ1 กุมภาเลือกพรรคอาจเป็นนายกอบจ สวัสดีครับจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้เราจะมาจับมือกันนะครับยินดีที่ได้เจอทุกท่านนะครับ1 กุมภาพันธ์นี้เชื้อเชิญมาเลือกพรรคประชาชนนะครับให้มาบริหารจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เราต้องสู้ครับผม เราเชื่อในความหวังครับผมทุกคะแนนเสียงที่เราได้มาต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงจริงๆครับ
สวัสดีครับผมครับ ขอกำลังใจให้พรรคประชาชนด้วยนะครับ1 กุมภาพันธ์เลือกตั้งอบจขอกำลังใจให้พรรคประชาชนด้วยนะครับ
จริง วันนี้ก็มีประชาชนพี่น้องประชาชนมาให้กำลังใจด้วยครับ
เลือกพันอาจชัยรัตน์นะครับเป็นนายกอบจและเลือกสจของพรรคประชาชนทุกเขตนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับขอกำลังใจให้พรรคประชาชนด้วยครับ
ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าพรรคประชาชนเราสู้สุดตัวครับผมไม่ว่าเราจะมี ทรัพยากรเท่าไหร่ครับเราก็มีเท่านี้แหละครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอกำลังใจให้พรรคประชาชนด้วยนะครับ1
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
กุมภาพันธ์นะครับเลือกตั้งอบจเป็นกำลังใจให้พรรคประชาชนนะครับที่มาเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับพรรคประชาชนมาแล้วครับ
ยังชอบอ่ะ ดี เอาตามไปเลย
สวัสดีครับพรรคประชาชนมาแล้วครับสวัสดีครับคุณพันอาจมาแล้วครับ เป็นกำลังใจให้พรรคประชาชนด้วยนะครับพวกเรามาแล้วครับคุณพันอาจชัยรัตน์มาแล้วครับพร้อมกับสจนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องทาง TikTok ไลฟ์สด
ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง 42 เขตนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราพรรคประชาชนด้วยครับในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้นะครับพรรคประชาชนมาแล้วครับคุณพันอาจชัยรัตน์มาแล้วครับผม มาเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับขอกำลังใจให้พรรคประชาชนหน่อยครับ ขอกำลังใจให้พรรคประชาชนด้วยนะครับ คุณพันอาจชัยรัตน์มาแล้วพวกเราพรรคประชาชนมาแล้วมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่1 กุมภาพันธ์ครั้งนี้เลือกพรรคประชาชนครับผม
ฝากก่อน มาเดี๋ยวเราไลฟ์ไปเรื่อยๆนะหาช็อตดีๆเลย
ขอเสียงกำลังใจพรรคประชาชนหน่อยครับผม ขอบคุณครับ1 กุมภาพันธ์เลือกพันอาจเป็นนายกอบจ เลือกชุมชน42 เขตจากพรรคประชาชน
ชอบอ่ะ ตอนนี้ก็มีประชาชนมาให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขต ตอนนี้เราก็มาถึงที่นะครับผมมา
เดินตามน้องแยมเลยครับ
อันนี้ขนาดชัยรัตน์ก็มาช่องทางนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาชนเชียงใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวดอก ตรงนี้ก่อนไหม อ๋อได้ พี่ตั้น
ตอนนี้ก็มีทีมสสจากพรรคประชาชนนะครับมาให้กำลังใจนะครับ
นอนไม่หลับ
สวัสดีครับผมวันนี้มี สสตื่นเต้นมาก
ตั้งแต่ตี 3
ครับมีสสครีมนะครับสสตีแล้วก็สสพลอยนะครับ
รูปหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ พร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาชนนะครับผมแล้วก็มีทีมสจของพวกเรานะครับสวัสดี250คนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามพนาดชัยรัตน์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับอบจเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเยี่ยโอเค
วิดีโอนะคะ
เช็ค ใกล้เลยน้อง ครับ เข้าไปใกล้ๆเลยน้องเราคือสื่อเราสื่อตามนายกคนนั้นเลยตามนายก สวัสดีครับจากพรรคประชาชนนะครับผมช่องทาง TikTok ของพรรคประชาชนนะครับอันนี้เป็นช่องทางของพันอาจชัยรัตน์นะครับผม ตอนนี้ครับ พี่ตั้นครับสวัสดี TikTok 300กว่าคนดูนะครับสวัสดีครับเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผม ฝากติดตามพรรคประชาชนเชียงใหม่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดี350คนนะครับผม
ปุ่นก็เจ้าไปตะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากพรรคประชาชนเชียงใหม่นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะในตอนนี้นะคะสำหรับผู้สมัครที่มาสมัครในวันนี้ทั้งในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ จุดแรกของเราคือจุดลงเวลานะคะ ซึ่งในส่วนของผู้สมัครทุกท่านนะคะ จะต้องลงเวลาก่อนนะคะ ซึ่งได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้นะคะ หลังจากที่ท่านลงเวลาในจุดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของจุดที่2นะคะ ซึ่งจะเป็นจุดในการตรวจเอกสารเบื้องต้นนะคะ ฉะนั้นท่าน จุดลงเวลาจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ จะมีโต๊ะเก้าอี้แต่ละอำเภอไว้ให้นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของอบจเชียงใหม่
ตอนนี้เรามาถึงอยู่ที่นะครับผมสถานที่รับสมัครเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อำนวยความสะดวกในการลงเวลาไว้นะคะ หลังจากที่ลงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดนี้จะเป็นในส่วนของจุดที่2ที่จะตรวจเอกสารนะคะ
ตอนนี้เราจะมา
ให้เบื้องต้นนะคะ ฉะนั้นในตอนนี้สำหรับสมาชิกที่มาถึงแล้วนะคะ ผู้สมัครทุกท่านนะคะ ประจำในส่วนของแต่ละอำเภอนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปตรงนั้นอ๋อไลฟ์
ในแต่ละอำเภอจะมีเจ้าหน้าที่นะคะในการลงเวลานะคะ
ได้ไหม ยังไม่ได้จับเนาะพี่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สด โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ ผู้สมัครแต่ละท่านกำลังจับเบอร์นะครับ ครับ ว่าที่สสนะครับผม70เขตแม่ริมนะครับมาทักทายกันนะครับสวัสดี500คนดูครับสวัสดีครับลุง
ค่ะตอนนี้ท่านไหนที่ลงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดที่2ของเรานะคะ จะเป็นจุดที่ตรวจเอกสารนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปตรวจเอกสารนะครับผม
รบกวนนะคะท่านได้นั่งประจำโต๊ะที่ว่างเลยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ